สวัสดีครับชาว brother เป็นไงกันบ้างครับกับ Tattoo Warriors สงครามรอยสักที่จัดกันไป กับ 2 EP 4 ตอนนะครับ EP แรกในเรื่องของการ cover up EP 2 ในเรื่องของการสลับโจทย์ดารา Hollywood จัดกันไปเต็มๆนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนสำหรับซีซั่นนี้ที่เรา collab กับ NT Tattoo และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมนะ ผมได้ตัดไฮไลท์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก่อนที่ EP 3 ตอน 1 จะมาหลังสงกรานต์ไปเราไปดูไฮไลท์ของเราเลยครับ
คือหลังจากที่เราทำช่อง Tattoo Brothers มาเนี่ยเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากให้คนไทยเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวของรอยสักเนี่ยลึกแล้วก็มากยิ่งขึ้น มันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะโชว์ว่าคนไทยมีศักยภาพขนาดไหนในเรื่องของการสัก ผมว่านิวลึก NT ลึกลึกมากพอที่จะนำเสนอแขนงของงาน Black Work ที่แตกต่าง และผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่คนไทยที่จะว้าวเท่านั้น ทั่วโลกก็จะว้าวเช่นเดียวกัน
วงการสักควรจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้าง ความท้าทาย
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราเรียนรู้มา เราอยากตีแผ่ในมุมที่มันลึกเข้าไปมากกว่านั้น
ใช่
โจทย์แรก เป็นงาน cover ครับ
จริงไหมเนี่ย cover เลยเหรอพี่
ใช่
โอ้โห ใหญ่ไหม
เฉยๆนะพี่ เพราะว่าเล่นกับพวกนี้เบียร์เล่นกับ detail อยู่แล้วอะ ไม่กลัวหรอก
แค่คิดก็ท้อแล้วพี่
พวกคุณจะไม่รู้เลยนะ ว่าเขาเองต้องการจะ cover งานชิ้นไหนและส่วนไหนของร่างกายเขา ผมใช้เป็นวิธี random เลย เพราะว่าพวกเราเองไม่รู้นะครับว่าจุดที่เขาต้องการจะ cover เนี่ยคือจุดไหน
ฝ่ามือหนึ่งก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมง อันนี้คือปกติที่เราทำกันนะครับ
ไม่ได้ครับนิว ขอโทษด้วย คือพวกเราคือ Tattoo Warrior เราจะหา master ของงาน Black Work ของ NT ผมของาน cover ในวันนี้จบภายใน 4 ชั่วโมงครับ
แค่นี้เองเหรอวะโจทย์พี่
ก็ต้องได้พี่ได้อะครับได้เซอร์ไพรส์จัง
เอาเป็นกำลังใจให้นะท็อปนะ
เอาจริงที่จริงแม่งก็เครียดเหมือนกันนะพี่ แต่ด้วยการที่เราฝึกมาชั่วโมงบินที่เราได้ทำมาครับพี่ ผมคิดว่าผมเอาอยู่ครับ
เด็กนิวนี่แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยหินเนี่ยอะไรเนี่ยเลือกโจทย์ที่ต้องทำกันในวันนี้เนี่ย
ก็พับกลางหน้าไปเลย แล้วก็ส่วนที่บอกก็โดนนะครับโดนในจุดที่มันมีลายเก่าจุดที่โดนหมายถึงที่เราแคร์ที่สุดคือจุดสว่าง แต่ตอนนี้ค่อนข้างโดนแบบเต็มๆอยู่เหมือนกันการตัดสินทั้งหมดนะครับจะแบ่งครึ่งหนึ่งให้กับภาพรวมทั้งหมดเลยเพราะว่าเวลาคุณมองงานสักคุณต้องรู้สึกได้เลยทันทีผมเลยให้คะแนนไป 50% ที่เหลือก็เป็นเรื่องเนื้องานหรือว่าทัศนคติ
บอกตั้งแต่แรกแล้วมันมีความรู้สึกแบบว่า bio organic อยู่ข้างใน
คือผมจะเป็นคนแบบว่าชอบเรื่อง proportion ในการวาง ซึ่งอันนี้ผมว่ามันยังแบบว่ากระจุกไปหน่อย ประมาณนั้น
เงาดำอะครับที่ปัด ตบงานเก่าเนี่ย ใช้งานเก่าให้เป็นประโยชน์ อะไรประมาณนั้นนะครับ
ผมรู้สึกพอใจกับชิ้นนี้มากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างของการ cover ได้ดีมากภาพรวมมันเอาอยู่ contrast อยู่ขาวดำกลางอะไรเงี้ยครับอยู่เลยรู้สึกพอใจกับชิ้นนี้มาก
สิ่งที่พวกคุณจะเลือกได้ก็คือการจับฉลากไม่ได้เป็นคนที่วาดขึ้นมานะฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลาในการสักเนี่ยยากแล้วก็นานกว่าปกตินะครับเป็นไงครับนิวว่าวันนี้นี่ ช่างแต่ละคนของ NT นี่เครียดไหมกับโจทย์ในวันนี้ที่ตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสได้ออกแบบต้องมาสักในแบบของคนอื่นที่เขาออกเอาไว้
คือแล้วก็ไมค์มันโยนโจทย์ให้ตั้งใจแกล้งอยู่เหมือนกัน
ลุย
เอาวะมีแต่ต้องลุยอย่างเดียวแล้ววะถึงคนนู้นคนนี้ว่าจะเตือนว่าเวลาไม่พอนั่นนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่สนว่ะพี่
เค้นศักยภาพของเราทั้งหมดที่เราซ้อมมา ให้แบบควบแน่นภายใน3ชั่วโมงอะ
อยากชนะไหมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ที่แน่ๆคือแม่งไม่อยากแพ้แน่นอน
ช่วงนี้เขาอินกับตรงนี้แล้วก็จริงๆก็ใหม่ในตัวเขาอยู่แล้วด้วยการวางแผนอะไรผมว่าตอนแรกผมกังวลกับ detail นะเพราะว่าปากฟันอะไรคือแบบยิบเลยแต่ว่า ดูจากตอนนี้แล้ว
นี่ถ้าเกิดว่าเขาช้าเนี่ย รวมถึงรูปมันออกมาไม่ perfect ต้องโทษตัวเขาเองเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เลือกที่จะดีไซน์อย่างนี้ออกมา
นี่แหละครับผมว่าแม่ง เป็นจุดที่แบบว่า ท้าทายผมอีกแล้วแล้วผมแม่งก็โคตรชอบ
เรามีการปรับเปลี่ยนแบบไงให้เข้ากับเรามากที่สุดเพราะว่าไอ้แบบตอนที่มาตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่เพชรได้ดีไซน์มา
ของผมน่าจะเป็น เค้าโครงเรื่องของนีโอ ผมยังคงไว้ แต่ผมจะใส่เรื่องของพวกการใช้เส้นสับเส้นซอยเส้นเป็นแบบสไตล์ของผมเข้าไป
ชั่วโมงแรกเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาสักกันไปถึงไหนแล้วรวมถึงว่าในสไตล์ที่เขาได้รับในวันนี้เนี่ยโจทย์ในวันนี้เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนยังไงบ้างให้เป็นตัวตนของเขามากที่สุดเพื่อทำให้งานเนี่ยเสร็จภายใน3ชั่วโมงโอ้โหนี่ก็ไปเยอะแล้วนะในชั่วโมงแรกเนี่ย เป็นไงฮะเรามีการปรับเปลี่ยนงานนี้ให้เข้ากับสไตล์เรายังไง
ผมจะเปลี่ยนลายเส้นนะครับ แบบว่าอาจจะเพิ่ม contrast มาด้วย แล้วก็ผมจะใช้การลากเส้นลงอะครับ มันจะได้ feel แบบว่าอาจจะได้ feel แบบติดหลอนมานิดนึงอะครับ
ก็คือเป็นตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นทันไหม
ทันครับ
สบายเลยนะ
<laughs> สบายครับ
อันเนี้ยเจอะครับได้โจทย์แบบ contrast กับตัวเขา เพราะว่าเขาเป็นคนสายแบบ เรียบแล้วก็ถ้าหยาบก็ไม่ได้ขนาดนี้ มันจะมีแบบ horror ของเขาด้วย แต่อันเนี้ยคือแบบยับเลย detail ไม่พอนะบล็อกพวกเนี้ยแต่ละเส้นแต่ละหนวดมันมีบล็อกอะไรของมันอยู่ ถ้าเสียหลักหรือว่าไม่เข้าใจมันอันไหนสูงอันไหนต่ำอันไหนหน้าหลังนี่คือแบบพังได้เลยเหมือนกัน
ก็คิดว่าทำได้แหละพี่ก็ ลองไป feel นั้นบ้าง
ถ้านั่งอ่ะมันโอเคแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าลองโฟกัสแบบอย่างงู้นจะเร็วกว่าไหมอ่ะหมายถึงให้เขานั่งหันมาอีกมุมหนึ่งอะไร
นิวพอเปลี่ยนท่าปุ๊บเนี่ยนิวคิดว่างานจะไปได้เร็ว
ใช่ เพราะว่าการนั่งอ่ะเวลาบิดเบี้ยวนิดนึง หรือว่าเราสักแล้วมุมมองมันไม่ได้อ่ะเราคิดว่ามันตรงแต่พอมายืนอีกทีหนึ่งอ่ะมันจะเบี้ยวเลยครับ ดีที่สุดอ่ะน่าจะไปลงที่หน้ามากกว่า
ตอนเห็นแบบอะมั่นใจนะว่าทัน แต่พอแบบทำไปอะไปง่วนอยู่กับปืนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงหน้าเบียร์ก็เห็นแหละว่าแบบมันไม่ได้มีเงาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทันไหมอ่ะ
ผมว่า ถ้าดูจากอันเนี้ย เสี่ยงอยู่เหมือนกันครับ
เหมือนแบบ ได้โจทย์หน้าคนด้วย แล้วเหมือนแบบหน้าคนนี่ก็เป็นอะไรที่แบบตัวเองกลัวตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เหมือน drawing หน้าคนนี่ แทบจะแบบเป็นศูนย์เลยอะ
เป็นไงบ้างอาร์ม
มันอยู่ครับพี่แต่แมลงเยอะไปหน่อย <laughs> มันจะใส่มาทำไมไม่รู้เยอะแยะเนี่ยแมลงเนี่ย
อันนี้ก็เห็นเลยพี่ว่ามีความดื้อรั้นในตัวเองสูงเขาแบบเขาทำมาดีๆก็ไปเปลี่ยนเขาไปเละเทะหมดเลย
ต่อให้เอาโครงไอพีคมาแล้วผมดัดใหม่ผมสามารถทำได้นะแต่ผมเลือกที่จะไม่ทำเพราะผมอยากทำโครงไอพีคแล้วอยากให้ใส่ในความเป็นตัวเราอะครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับพี่เอาอีกขาไหมพี่
โอ้โห พูดอย่างนี้ เป็นไงครับนิว
ก็เนื้องานมาตรฐานตามเพชรเลยครับ
สนุกดีครับพี่
สนุกดีนะ
สนุกดี
ก็ง่ายอะไรเงี้ยหมูอะไรเงี้ย
เหลือเวลาอีกเนี่ยเกือบชั่วโมงอ่ะเสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บงานต่ออีกนิดนึงนะเราร่วมกันแฮชแท็กดีไหมแฮชแท็กอะไรกันดีอะทักมาได้นะฮะเพชรอะไรดี เพชรสายเร็วหรือว่าเพชรเสร็จเร็วเอ๊ะหรืออะไรดีวะเพชรเสร็จเร็วมันดูแปลกๆป่าววะ
รายละเอียดโคตรยากเลย แล้วก็ฟอร์มของ flow สวยด้วยครับ flow ในปากที่เขาใช้อะ สวยมันก็ยากนะยากยากมากเลย
อย่างนี้นี่โอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ EP นี้อีกหนึ่งสมัยนี่มีสิทธิ์ไหม
ก็ ผมชอบนะ
มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันทรมานระกำต่อไปที่ผมจะพูดนะ วันนี้คุณยังไม่จบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีผู้ตกรอบในวันนี้เนี่ยทั้งหมด 5 คนด้วยกัน และ 5 คนนี้จะต้องแข่งต่อนะครับ เพราะจะมีแค่ 2 คนเนี่ยที่จะได้กลับเข้ามาและไปต่อพวกเรานะครับ เชิญคณะกรรมการครับเปาพีพีดรีมกับแอร์เดอะมูสครับ
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองดูอ่ะ Everything you want
ส่วนฉันที่รักยังไงต้องรัก ฉันยังไง
พี่ปอชวนว่า แอร์ช่วยมาเป็นกรรมการให้ในรายการพี่หน่อยผมก็แบบ อุ๊ยแล้วก็ไม่คิดว่า งานมันจะโหดขนาดนี้เพราะว่าสุดท้าย คนที่ออกแบบงานตัวเองมาไม่ได้สักงานตัวเองเลย
เป็นไงพี่พอมาถึงแม่ง เฮีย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 โอ้ยโอ้ยเฮียใครคิดโอ้ยแค่นี้เลย
ตอนแรกผมก็กังวลอยู่ครับว่า เบียร์ใส่แมลงไปเยอะ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าแม่งไม่น่าจะเสร็จอะไรเงี้ยผมเลยตัดทอนออกไปตัวหนึ่งครับ
กับแชมป์ ใน EP ที่แล้วกับคนที่เป็นคนเลือกโจทย์ให้กับทุกๆคนในวันนี้สลับโจทย์ทุกคนวันนี้มาย
สวัสดีครับ
เป็นคนเดียวที่ได้สักของตัวเอง
ที่เขาได้โจทย์เป็นของตัวเองก็มองในมุมว่าเขาทำดีมาจากรอบแรกซึ่งได้อภิสิทธิ์นั้นมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะไม่มองว่าเขาจะได้เปรียบแบบว่ามันเป็นเกมไปแล้วอะ
จากหลายๆงานที่ผมเห็นเนี่ย ท็อป 3 ในความหินของการสักนี้อันนี้คือลายหนึ่งเลยนะในวันนี้เนี่ยดูรายละเอียดของเขาที่เขาต้องทำในวันนี้เนี่ย มึงบ้าเปล่าวะ <laughs> ออกแบบมาอย่างนี้เนี่ยโทษนะชัดเจนไหมว่าแมลงไม่เสร็จ
ใช่ครับพี่ยอมรับอันนี้เห็นกันอยู่แล้วครับ
ทำไมไม่เสร็จครับ
สิ่งที่บอสโฟกัสอะแบบ ก็คือตัวเอกของเขาแหละพี่ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าถ้ามันทันก็จะขึ้นไปทำนะพี่แต่มันไม่ทัน
ที่ขอพูดคนแรกแล้วกันนะ คือผมว่าแบบไม่เกี่ยวเลยนะทุกคนที่เขาผ่านมาเขาก็เจอแบบที่หินหมดเลยอ่ะหินกว่าลายนี้ด้วยแต่คุณทำออกมาได้แบบ ไม่เสร็จเลยอ่ะแบบ มันห่างไกลคำว่าเสร็จอ่ะ เราก็ไม่อยากจะ ให้มันดูโหดร้ายแต่อย่างที่ผมบอกไปทุกอย่างมันคือเกมการแข่งขันเนาะ อย่างแรกเลยแล้วกัน ใครไม่อยากไปต่อเลยยกมือเลย
ถ้าไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะพี่ผมว่า ก็ขอสละสิทธิ์ได้เลยก็ได้นะครับเพราะว่า มันแข่งเพื่อถามหาความจริงจังอะพี่ผมก็ไม่ได้อยากชนะเพราะว่ามีคนอ่อนให้เหมือนกันนะครับ
เหมือนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะไม่อินบางคนก็อาจจะอินก็ได้
คุณสละสิทธิ์ได้เลย ได้นะจริงๆไม่มีโกรธไม่มีเคือง เข้าใจได้ มันดูเหมือนอย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของ เงินที่จะได้รางวัลที่จะได้อะไรเงี้ยผมว่า มันไม่ได้ครึ่งกับใจของพวกคุณหรอก มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นน่ะ แป๊บเดียวพวกคุณก็ได้กันแล้ว เงินแค่นี้ผมพูดได้เลย แต่สิ่งที่พวกคุณเนี่ยพยายามที่จะพิสูจให้พวกเราเห็นทุกคนได้เห็นทุกคนในประเทศไทยได้เห็นเนี่ย คือความรักในอาชีพของคุณครับ
ผมรู้สึกมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้บ้างที่กดดันแล้วรู้สึกแม่งไม่ได้เด็กเข้าทางอะไรขนาดนั้นก็ดีนะครับที่มันเป็นอย่างนั้น
เฮีย มันป่าเถื่อนนี้ว่าเล่นกับความรู้สึกคน
ทุกคนรู้กันแล้วใช่ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยว่าใคร ได้รับโจทย์อะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นหน้าผู้ชายหน้าผู้หญิงหรือว่าอาวุธก็ตาม
เด็กผู้หญิง
โอเค
ก็คือพี่มั่นใจแน่ว่าแจกโจทย์นี้มาร้านพี่ไม่ตีกัน
ก็ไม่นะเพราะว่า พวกเนี้ยชอบความท้าทายอยู่แล้วนะ
พวกคุณคิดว่า มันจะแค่นั้นเลยหรือเปล่า
เหมือนเดิมอะพี่แต่มันก็แกล้งหรือว่าแบบคือตามภาษาเกมอะมันต้องมีการแบบแกล้งอะมันถึงจะมันอะไรอย่างเงี้ย
5 4 3 2 1หมดเวลาครับวางอุปกรณ์ครับทุกคน
ทำใจแล้วก็แน่ละคือเกมที่เราต้องเข้าใจมัน
ผมมองว่าถ้าเกิดถูกคู่มันก็ ถ้าทำคู่กันมันก็มันนะ
โหแม่ง power จัดเลยกะว่าให้เขาแบกเลย
เป็นไงบ้างครับกับไฮไลท์ EP 3 ของเรามันแน่นอนเลยนะครับที่สำคัญที่สุดพอหลังสงกรานต์ปุ๊บเราจะดูกันตั้งแต่ EP 3 part 1 จนจบซีซั่นนี้ดูกันไปยาวๆเลยอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมของเราด้วยนะครับวันนี้ถือโอกาสดีเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขกันเยอะๆเดินทางไปไหนขอให้เดินทางโดยปลอดภัยมีความสุขเยอะๆสำหรับสงกรานต์นี้เดี๋ยวหลังสงกรานต์เจอกันแน่นอน Tattoo Warriors สงครามรอยสักสวัสดีครับ